สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับให้ทุกคนมาดูรถยกของอู่ช่างรุ่งนะครับที่เราประกอบเองที่ชัยภูมิเป็นรถ นะครับลูกค้านำเข้ามาต่อนะฮะวันนี้จะมาพูดเรื่องความพิเศษแบบไหนนะครับจากที่ชุดที่เราต่อชุดนี้จะเรียกชุด 12,500 ปอนด์นะครับแหนบลูกค้าเสริมเองนะแล้วก็ชุดนี้ จากปกติเลยเนี่ยจะไม่มีโซ่ safe นะครับจะไม่มีสปอตไลท์นะครับวันนี้มีความพิเศษโปรฤดูฝนนะครับแถมสปอตไลท์4ดวงนะแล้วก็ชุดโซ่ safe 2เส้นนะมาดูวิธีใช้ครับวิธีใช้ก็ง่ายๆครับในวิน12,000 ปอนด์นะครับชุดนี้ก็จะมีทั้งสายนะครับสายก็มาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับเป็นยางนะเป็นยางตกก็ไม่แตกนะครับรีโมทไร้สายนะครับมาดูถ้ารีโมทมีปัญหาลืมหายสายใช้ได้นะครับสามารถใช้พร้อมกันได้เลยนะครับมาดูวิธีใช้เดี๋ยวผมจะบอกให้กดโซ่ safety ออกเพื่อเอาหางลงกดรีโมท นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ลงเพราะว่ารถลูกค้ายังหลังยังต่ำอยู่นะครับ ง่ายๆนะครับ เสร็จ ดึงหางนะ ดึงหางได้ที่ตรงกลางแล้ว ดึงหาง หางของเราเนี่ยบอกได้ตรงๆว่าใหญ่มาก หนาแข็งแรงนะครับเสียบสลัก เรียบร้อยจะเอานะครับ ก็ มาตรฐานนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ Facebook ช่างรุ่ง ชัยภูมินะครับรถยกรถสไลด์ชัยภูมิแล้วก็ติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0899029861 สอบถามรายละเอียดอยากได้ชุด 17,500 ปอนด์ วินใหญ่นะครับเป็นติดตั้งถุงลมนะครับจะเป็น ลักษณะแบบไหนนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ครับขอบคุณครับ